สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับโจแจน EP ที่ 49 ครับ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะครับผม ให้พี่ๆได้แบ่งปันกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจ ก็สามารถขอรูปเพิ่มเติม หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089 214 1595 ได้นะครับผม วันนี้ก็มาดูผ้าองค์แรกนะครับ เอาผ้าองค์แรกดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระที่มีมวลสาร นี่ครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ ธรรมชาติขององค์พระเลยนะครับ นี่มวลสารจัดๆเนื้อแน่นๆครับ นี่ครับมวลสารนะครับ โอ้โห สุดๆครับมวลสารนี่ครับ เม็ดขาวเม็ดกรวด เม็ดดำเม็ดแดง แล้วก็มีเม็ด นี่ครับ เม็ดพระธาตุเม็ดอะไรครับเม็ดมวลสารนะ นี่เม็ดดำเม็ดแดงครับเม็ดหิน เม็ดกรวด นี่เม็ดดินกำแพงนะครับ นี่ครับ คมวงจรนะครับ พระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังครับ ด้านข้างครับ องค์ที่หนึ่งครับ สมเด็จเอา300 บาท 300 บาทนะครับผม ต่อไปสมเด็จองค์ที่สอง อันนี้เน้นสมเด็จสวยๆอย่างนั้นเลยนะครับ อันนี้องค์ที่สองครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ นี่ครับ สวยเดิมๆนะครับ นี่คือด้านหลังองค์พระครับ นี่เป็นรอยกระดานบางๆให้เห็น รอยแบบ เหมือนคล้ายกระดานหรือกาบหมากไม่รู้ครับ เขาเรียกกันภาษาที่เขาเรียกกันนะครับ แต่ผมก็นี่ครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ สมเด็จองค์ที่สองนะครับ นี่ครับผม นี่ดินกำแพงครับ นี่ครับ ที่ นี่เม็ดขาวครับ เม็ดขาวคือเม็ดเขาเรียกเม็ดอะไรเม็ดกรวดเม็ดมวลสารนะ นี่ครับพระ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อหนึกนุ่ม สวยงามครับเผานี้นี่ครับ อันนี้คือสมเด็จองค์ที่สองนะครับ นี่ครับผม เอาที่300 บาทครับ สมเด็จองค์ที่สอง นะครับใครไวใครได้เลยนะครับ สมเด็จต่อไป เป็นพระสมเด็จองค์ที่สามครับ นี่ครับ อันนี้ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่ครับ องค์ที่สาม นี่ครับ โอ้โหเสียนโตครับพระองค์นี้ นี่ครับผม นี่ครับผมเก่านะครับ นี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับด้านข้าง นี่นะครับ ค่อยๆดูนะครับ นี่คือพระสมเด็จองค์ที่3นะครับ นี่ครับผม พี่ดูท่านใดดู พี่ท่านใดดูแล้วชอบนะครับสมเด็จองค์ที่3นะครับ เอา300 บาทนะครับผม ต่อไปเป็นสมเด็จองค์ที่4ครับอันนี้เป็นสมเด็จ พิมพ์7ชั้นนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับด้านหลัง นะครับนี่ครับ นี่คือเนื้อด้านหลังของ องค์พระสมเด็จ7ชั้นนะครับ นี่ครับผม นี่ด้านข้างครับ นี่ด้านหน้าครับผม เนื้อเขาจะหนึกนุ่มมากครับ นี่ครับ สมเด็จ7ชั้นนะครับ นี่ครับ ดูฐานนะครับฐาน เรียวๆคมๆนะครับ นี่คือสมเด็จ7ชั้นนะครับองค์ที่4นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอา300 บาทครับสมเด็จ7ชั้นองค์ที่4ต่อไปองค์ที่5นะครับ องค์ที่5นี้เป็นพระสมเด็จหินแกะนะครับ หินแกะหินน่าจะเป็นหินหยกหรือหินอะไรครับไม่รู้นะครับผม นี่ครับ ออกเขียวๆอ่อนๆครับแต่หินหยก น่าจะมีอายุครับ นี่ครับ นี่ครับสมเด็จเหมือนคล้ายหินหยกอายุเก่ามากครับนี่ครับ นี่ครับค่อนข้างเก่าครับแกะด้วยหินหยกหรือหิน ออกเขียวๆอ่อนๆให้เห็นนะครับ นี่ครับ พระสมบูรณ์ครับ นี่ให้เห็นหิน แบบเขียวอ่อนๆนะครับนี่ครับ สมเด็จ หินแกะ นี่ครับเขียวอ่อนๆนะครับพระไม่ทราบสำนักว่าเป็นหลวงพ่อท่านใดหรือเกจิท่านใดสร้างนะครับ รายการที่5นะครับสมเด็จหินแกะหินหยกแกะนะครับ นี่ด้านข้างครับโอ้โหสวยงามครับพระองค์นี้ เอา300 บาทครับสมเด็จ องค์ที่5เป็นหินแกะ ต่อไป องค์ที่6นี่เป็น พระเกจิครับ อันนี้เป็น หลวงปู่คงวัดตะเคอครับ พระเกจิแห่ง เมืองที่ราบสูงคือ เมืองโคราชนะครับนี่ครับอุดคำว่าคงครับหลวงปู่คงวัดตะเคอนะครับ นี่ครับ เป็นพระเกจิแห่ง เมืองที่ราบสูงคือโคราชหรือนครราชสีมานะครับนี่ครับพระเกจิ รูปหล่อครับ เป็นพระผู้ที่มีเมตตาครับ นี่ครับ สายหลวงปู่คงวัดตะเคอนะครับลูกศิษย์ลูกหาท่านใด ที่ยังไม่มีหลวงพ่อหรือหลวงปู่ ไว้บูชานะครับ สามารถจัดได้นะครับหลวงปู่คงวัดตะเคอรูปหล่อ เอาที่300 บาทครับผม นี่ครับ ต่อไป องค์ที่7ครับ องค์ที่7นี้เอาอันนี้ครับ อันนี้เป็นพระเนื้อดิน ผมไม่ทราบที่ว่าเป็นกลุ่ไหนนะครับ เป็นพระเนื้อดินปางเปิดโลกนะครับ จะให้ดู เนื้อหาและมวลสารครับ นี่ครับ นี่มีแร่เขาเรียกแร่แดงแดงแดงอ่ะ นี่ครับเปิดโลก นี่ครับ มวลสารหนึกนุ่ม นี่ครับเม็ดกรวด เม็ดแร่ลอยเป็นธรรมชาติครับ ผมไม่ทราบว่าเป็นกุกำแพงหรือสุโขทัยนะครับนี่ครับเปิดโลกครับรายการที่7เนื้อดินนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ แบ่งปันเลยนะครับเอา300 บาทครับผม เปิดโลก รายการที่7ต่อไปนะครับ รายการที่8นะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ทวด พิมพ์หน้าใหญ่นะครับนี่ครับใต้ฐานก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ทราบที่จริงๆเป็นพระเกจิท่านใดนะครับ จะให้ดูนะครับ อันนี้หลวงปู่ทวด ดูนะครับ เหมือนคล้ายๆเนื้อว่านครับนี่ครับ โอ้ยนี่คือคราบความเก่าของพระนะครับ เนื้อว่านนะครับ นี่นะครับ โอ้เก่า ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะมีรู นี่ครับ รูเสียบ นี่นะครับด้านข้างนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหลังครับ นี่นะครับด้านหลังขององค์พระนะครับ นี่คือด้านข้างขององค์พระนะครับ นี่ใบหน้าครับใบหน้าใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับใต้ฐาน จะมีรอยเสียบเป็นรูนะครับนี่คือด้านหลังครับ เห็นรอยนิ้วมือเรื่อยๆให้เห็นนะครับอันนี้คือหลวงปู่ทวดรายการที่8นะครับ อันนี้นะครับ เอา300 บาทครับผมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ300 บาท องค์ต่อไปนะครับ ต่อไปเอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็น รูปหล่อเก่าครับ เขียนคำว่าข้างหน้าเขียนว่า มงคลรังสีครับนี่เป็นหล่อพระพุทธ นี่ครับ ดูการเลี่ยมนะครับ เลี่ยมอย่างน้อยนี่ต้องมี20 ปีขึ้นนะครับ นี่ครับความเก่านะครับ นี่ครับเป็นหล่อโบราณครับหล่อโบราณพระพุทธ เหมือนคล้ายๆรูปหล่อไพลีพินาศเลยครับ ข้างหน้าเขียนว่ามงคลรังสี ใต้ฐานจะอุดผงนะครับนี่ครับ อุดผงนะครับ นี่คือด้านหน้าด้านหลังครับ เนื้อหาเก่าครับนี่เป็นหล่อโบราณนี่ดูครับดูการเลี่ยมครับ นี่ครับ พระบ้านๆจริงๆครับดูนะครับ นี่ครับ จะไม่บ้านได้ไงครับดูการเลี่ยมเนี่ยโอ้โห โคตรคลาสสิกเลย เก่าสุดๆนะครับการเลี่ยมนะครับ เขียนว่ามงคลรังสีครับรายการที่9ครับ นี่ครับเอา300 บาทครับนี่ พี่ๆในทราบที่นะครับจัดไปครับ300 บาทองค์ที่9ต่อไป องค์ที่10ครับ องค์ที่10อันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นเหรียญวัด สวรรคารามนี่ครับ วัดสวรรคารามครับ พระครูธรรมา พระครูธรรมวโรไทยครับนี่ครับ แล้วเขียนว่าอะไรเนี่ย58หรืออะไรไม่รู้พรรษานี่ครับนี่ อันนี้เป็นเหรียญเก่าครับ อายุ78 ปีนะครับพระครู ธรรมวโรไทย นี่ครับ ข้างหลังก็จะสึกหน่อยนะครับรายการที่10นะครับเหรียญนี้ครับวัด สวรรคารามนะครับ พี่ๆท่านใดทราบข้อมูลนะครับเหรียญสวยเดิมๆไหม ก็สภาพใช้มาครับ เอา300 บาทครับเหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญเก่ามีอายุแน่นอนครับ นี่ครับ รายการที่10นะครับ300 บาท ต่อไปรายการที่11อันนี้เป็นหลวงปู่สุข ตัดชิดเนื้อทองแดงนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้าง ที่จะ หายากหน่อยนะครับ นี่ครับ จะให้ดูคราบความเก่าและหล่อโบราณเป็นธรรมชาติมาก นี่ครับ หลวงปู่สุขจะเป็นการหล่อโบราณแล้วมาตัดชิดครับตัดชิดโดยการตัดอย่างนี้ครับนี่ครับ จะเห็นรอยตัด ด้านหลังนี้ครับ ด้านหลังก็จะมีนี่รอยแต่ง บางองค์ก็มีจานบางองค์ก็ไม่มีจานนะครับ นี่นะครับ นี่คือตัดชิดเนื้อทองแดงนะครับ รายการที่11นะครับ ปู่สุขตัดชิดเนื้อทองแดงรายการที่11นี่ครับ สวยเดิมเลยนะครับ นี่ครับผม ด้านข้างนะครับเอา400 บาทครับนี่รายการที่11ปู่สุขตัดชิดนะครับ นี่ครับบ้านๆจริงๆนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ รายการที่12ครับ อันนี้เป็น สมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับเส้นได้ใหญ่นะครับเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังครับจะเห็นคราบความเก่า นี่ตัดมวลสารเป็นธรรมชาติอันนี้พิมพ์เส้นได้ครับเส้นได้ใหญ่ นี่นะครับนี่คราบความเก่าคราบ ความเป็นธรรมชาตินะครับให้เห็น นี่ครับ นี่คือด้านข้างองค์พระนะครับ นี่มวลสารท่าน โหเนื้อตุ๊บตับเนื้อหนึกนุ่มนี่ด้านหลังครับ นี่จะมีเห็นเนื้อแก่มวลสารนี่ครับ นี่ครับ นี่คือด้านหลังองค์พระนะครับ พระที่แก่มวลสารจริงพระสวยงามครับ อันนี้คือรายการที่12นะครับพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้นะครับ เส้นได้ใหญ่ องค์นี้จัดไปครับ300 บาทครับรายการที่12ต่อไป รายการที่13ครับ13เอานี่ดีกว่า13นี่ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง เหรียญนี้โบราณจริงๆและคลาสสิกจริงๆนะครับความเก่าดูนะครับ นี่โอ้โหเนื้อโลหะ สุดๆครับนี่ด้านข้างครับ นี่ด้านหน้าครับดูด้านหน้า เขียวปีเลยครับเนื้ออมเขียวเลยนะครับ นี่ครับหล่อโบราณจริงๆ แต่ฐานก็จะมีรอยตัด ช่อตัดเดือยนี่ครับ เป็นคราบความเก่าคราบ โอ้สุดๆพระองค์นี้นะ นี่ครับเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแพรครับอันนี้เป็นพิมพ์ตื้นครับ นี่นะครับ พิมพ์ตื้น จะมีพิมพ์ลึกพิมพ์ตื้นนะครับแต่ ผมดูแล้วเนี่ยเป็นพิมพ์ตื้น นี่นะครับ รายการที่13ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรนะครับเอาแบ่งปันกันที่เอา400 บาทครับเบาๆครับ นี่ครับ พระค่อนข้างหายากครับ หลวงพ่อแพรเหรียญหล่อสมเด็จ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นพระสมเด็จ องค์ที่14ครับเป็นพระที่จะมีมวลสารเยอะ นี่ครับ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับพระองค์นี้ นี่ครับ เป็นพระที่แก่มวลสารจริงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม รายการที่14นะครับพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ เอา300 บาทครับรายการที่14พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับผม รายการที่14สมเด็จพิมพ์ใหญ่300 บาท ต่อไปรายการที่15ครับ อันนี้เป็นเหรียญชินราชวัดเบญจมาบพิตร ปี2491หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ปี24ก่อนนะครับ เป็นพระที่ เกจิ ทั่วประเทศร่วมปลุกเสกนะเกจิพิธีดีเกจิดังๆนั้นนะครับร่วมปลุกเสกนะครับ ชินราชวัดเบญจมาบพิตรนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญเก่าครับ สวยๆนี่ แพงครับเล่นกันหลายตังค์นะครับผม ซื้อหา เช่าหากัน ในราคาหลายตังค์ครับนี่เหรียญ สภาพใช้มาหน่อยก็ยังเห็นความคมความสวยหูปิ้นเป็นธรรมชาติเหรียญนี้ดูแล้วสบายตาสบายใจครับ เหรียญ ชินราชวัดเบญจมาบพิตรปี2491นี่ครับ ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะครับน่าจะอยู่2491ครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญ ชินราชครับเหรียญเก่าครับเหรียญนี้ขอราคานิดนึงครับพอบวกบางๆนะครับ เหรียญรายการที่15นะครับเหรียญนี้ขอ500 บาทครับผม สวยๆน่าจะหลายตังค์ครับ เหรียญชินราชวัดเบญจมาบพิตร ต่อไปรายการที่16นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพระครูละมูลครับ นี่นะครับ เลี่ยมมาอย่างนี้ครับนี่ครับเลี่ยมเก่าเลี่ยมโบราณเลี่ยม แบบบ้านๆจริงๆครับพระองค์นี้ นี่ครับ เป็นพระครูละมูลครับ นี่ครับสมเด็จพระครูละมูลครับ พี่ๆท่านใดนะครับแคปรูปนะครับนี่ครับใบหน้า ยังเห็นนี่ครับพระเนตรหรือตาท่าน นี่ พระอยู่ในกรอบเก่านะครับอย่างน้อยต้องมีอายุประมาณสัก20-30 ปีแล้วครับเนี่ยกรอบเก่าอย่างนี้ครับ นี่ครับกรอบแบบโบราณจริง นี่ครับผม พระยังสวยสวยอยู่นะครับอยู่ในกรอบนี้ อาจจะมีผงหลุดล่อนมามั่งแต่ก็ยังเห็นความสวยความงาม ภาพนี้ดูไงก็สบายตานะครับ นี่คือสมเด็จพระครูละมูลนะครับ อันนี้หายากครับ นี่เหลี่ยมเก่านะครับ รายการที่16นะครับอันนี้ขอที่ เอา450 บาทครับ ขอ450 บาทครับบางๆครับ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้องค์ที่17อันนี้เป็นสมเด็จวัดเกต เป็นพิมพ์5ชั้นนะครับ อกล่อง อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์ตลกครับหรือสมเด็จนอกพิมพ์ นี่นะครับด้านหลังตรงนี้เนี่ย หรือเขาเรียกว่าพิมพ์ตลกครับ พระสมเด็จวัดเกต มีอีกหลายพิมพ์ที่เป็นนอกพิมพ์นะครับ และเป็นพิมพ์ตลก นี่นะครับดูฐานนะครับฐาน จะเป็นปากคล้ายๆปากตะขาบนี่ครับ นี่แล้วเนื้อครับเนื้อหานี่ท่านสุดๆเลยนะครับนี่คือเนื้อหาครับ ค่อยๆดูนะครับ เนื้อหาด้านหน้านะครับ นี่ครับผม เนื้อหาวัดเกตพิมพ์ตลกครับ หรือวัดเกตชโยนอกพิมพ์นะครับ นี่ครับผม ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับรอยปาด รอยครูดรอยขัดนี่ครับเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้น นี่ครับ คราบความเก่าครับ นี่รอยแต่งเป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือพระสมเด็จ วัดเกตพิมพ์ตลกครับ นี่คือมวลสารเนื้อหาครับ โอ้ย สุดๆพระองค์นี้ สวยงามครับพระองค์นี้องค์รายการที่17นะครับ วัดเกต5ชั้นนอกพิมพ์นะครับหรือพิมพ์ตลกครับ นี่ครับ เอาที่400 บาทครับผม400 บาท400 บาทเท่านั้น ต่อไปนะครับองค์ที่18อันนี้นะครับ อันนี้เป็น สมเด็จ ผมดูเป็นบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม นี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานแซมครับ ดูนะครับดูคราบความเก่าขององค์พระนะครับ นี่ครับ นี่พระติดทองบางๆครับนี่ทองเก่าเลยนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านข้างครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ภาพนี้เนื้อหาเก่ามากนะครับ นี่ครับสมเด็จฐานแซมองค์ที่18ครับ อันนี้นะครับขอ400 บาทครับผม เนื้อนี้สุดยอดเลยครับพิมพ์เก่าได้ใจ องค์ที่18ขอ400 บาท ต่อไปองค์ที่19ครับ อันนี้เป็นนี่ครับ จะให้ดูนะครับ เหมือนคล้ายๆพระอะไรพระลีลา แต่เป็นเนื้อดินนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อดินครับเลี่ยมอย่างนี้ครับนี่ โบราณคลาสสิกโบราณและคลาสสิกสุดๆนะครับ นี่ครับ ให้ดูนะครับ เลี่ยมโบราณมาก นี่ครับใบหน้าท่านนะครับ นี่ครับโอ้โหร่องรอยความเก่า การเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอ้โห นิ้วเป็นจีบแล้วนิ้วเป็นจีบ นี่นะครับ พระลีลาครับ เนื้อดินครับธรรมชาติมาก ผ้าองค์นี้นะครับนี่ครับ ต้องจัดแล้วครับไม่จัดไม่ได้แล้วครับผ้าองค์นี้เก่าจริงๆไม่ทราบว่าเป็นกลุ่ไหนนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ โหสุดๆนี่นะครับ เขาเรียกว่าผ้าอะไรผ้าลีลา เนื้อดินครับพร้อมเลี่ยมครับ องค์ที่19นะครับ อันนี้แบ่งปันเลย400 บาทครับพร้อมส่ง400 บาทพร้อมส่งนะครับ รายการที่19ผ้าลีลา ผ้านี้สวยจริงๆรายการที่20ครับ อันนี้เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ นี่นะครับ เงินพิมพ์นิยมด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือใต้ฐานขององค์พระนะครับ รอยช่อรอยเดือยให้เห็นนี่ตะเข็บบางๆนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมรายการที่20นะครับ ดูนะครับนี่ริ้วจีวรคมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เก่าครับผ้านี้คลาสสิกและสวยงามครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ รายการที่20ตรงนี้นะครับขอที่ เอา400 บาทครับผม รายการที่20 400 บาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่21นะครับ อันนี้เป็นพระกิ่ง หน้าอินเดียนะครับ นี่นะครับกิ่งเก่า กิ่งโบราณเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเนื้อหาขององค์พระ บื้อสุดๆเนื้อองค์นี้นะครับนี่ครับ ดูคราบความเก่านะครับ พระกิ่งหน้าอินเดียนะครับ นี่ครับ โอ้ย ซอกดูนะครับซอก ดูนะครับดู องค์พระนี่ครับ นี่ครับ นี่ตะเข็บเห็น รอยโบราณครับนี่คือใต้ฐานครับจะมีรอยตกแต่ง ขัดของตะไบนะครับคราบความเก่านะครับ นี่ครับพระกิ่งหน้าอินเดียนะครับ องค์นี้ครับสุดๆนี่นะครับ ข้างด้านข้างนี่คือด้านหลังครับ ถึงรอยอุกิ่งด้านหลังฐานนี้ครับ นี่คือตะไบนะครับ รายการที่21นะครับพระกิ่งหน้าอินเดียนะครับองค์นี้ ขอที่500บาทครับขอที่500บาทนะครับราคานี้ นี่ครับเก่าขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้นะครับนี่ครับครับตะเข็บ ต้องจัดแล้วครับพระกิ่งหน้าอินเดีย นี่ครับ รายการที่21 500บาทครับ องค์ต่อไปนะครับ อันนี้ ได้พระสมเด็จมา สวยสุดๆเลยครับพระองค์นี้นี่ครับ พระสมเด็จ เนื้อหาเก่า เก่าปึ๊กเลยนะครับ แล้วมวลสารนี้ครับโอ้โห ผมบอกตรงเลยนะครับ นี่ครับมวลสารขององค์พระองค์นี้ครับ สุดๆครับนี่ มีหมดทุกอย่างนะมวลสารนะครับ ครับความเก่านะครับ นี่ครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับ เป็นผ้าที่แก่น้ำมันครับ นี่ครับความ หนึกนุ่มเน่าเนื้อเน่าขององค์พระนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ พระสมเด็จรายการที่22นะครับ นี่ครับผม เก่ามาก นี่นะครับ รายการที่22นะครับนี่ครับสมเด็จเก่านี้ครับ นี่นะครับเอา400บาทครับนี่ครับเนื้อเก่าเนื้อเน่าๆอย่างนี้ครับ400บาทนะครับใครไวใครได้เลยนะครับ ต่อไป สมเด็จองค์ที่23นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีย์ใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ด้านข้างนะครับนี่คือด้านหลังขององค์พระ นี่ด้านข้างครับ สมเด็จองค์นี้คือเป็นสมเด็จเจดีย์ใหญ่ครับ นี่ครับ นี่คือความเก่า เนื้อหนึกนุ่ม เนื้อ พุนเป็นธรรมชาติไม่แข็งกระด้าง เนื้อ พระมวลสาร นี่ครับ คือด้านหลังองค์พระนะครับ นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จ เจดีย์ใหญ่ครับ นี่ครับรายการที่23องค์นี้นะครับเป็นพระเก่าและคลาสสิกมาก นี่นะครับ ด้านข้างนะครับนี่คือด้านหลังองค์พระ ด้านข้างนะครับ สมเด็จเจดีย์ใหญ่นะครับองค์ที่23นะครับองค์นี้ขอนิดเดียวครับ เอา450บาทครับผม450บาทนะครับเจดีย์ใหญ่ ใครไวใครได้เลยนะครับขอกำไรบางๆครับ องค์สุดท้ายครับองค์ที่24นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ นี่นะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ นี่ครับด้านข้างนะครับ นี่ครับพระจะบิดตัวงอเล็กน้อยครับ ตามธรรมชาติขององค์พระ ด้วยความเก่าและความแห้งนะครับ นี่คือมวลสาร นี่ครับโอ้โห สุดๆมวลเสน่ห์ของพระสมเด็จครับ นี่ครับ ดูด้านข้างนะครับ นี่ไล่ทีละนิดนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผม มวลสาร ความกร่อนกรุ เนื้อเก่าหลุดล่อนไปตามอายุ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จ องค์ที่24องค์สุดท้ายนะครับ พระสมเด็จองค์นี้นะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะครับ นี่ครับ โทรปิดได้เลยครับพระองค์นี้ องค์ที่24องค์สุดท้ายครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนื้อหาข้างเก่านะครับขอที่เอา500 บาทครับพระองค์นี้ นี่นะครับ องค์สุดท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ หากพี่ๆท่านใดนะครับ ชื่นชอบหรือ สนใจพระเครื่ององค์ไหนนะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมได้ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089 214 1595 นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ